นักร้องเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวมือหน้าหน้าตาก็ล้อบ้านหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บางบางคือขึ้นเขาป่วยมันก็เลยแกว่ง เอิ้นอายบ่หน้าหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง มือแรงนี้ละเขาสิเปิดจากทำการแสดงกินจับเจ้าจนซอดแจ้งกินแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บกี่มีแหงแซ่บแดงมีเฮียเริ่มไม่ได้ได้ขึ้นสวรรค์รำไรเอิ้นอ้อยแน่เด้อยามเธอมีแหงกินออดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยและตอกเศร้าตอกแลง เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเก่า เอิ้นนักร้องเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เชื่อ เชื่อ รอบมาของลุงเตี้ยป้าน้องนะครับมารอบที่สามครับ เชื่อ ยามเธอกอดกันกับเขา ที่เคยและกอดเศร้ากอดแลง เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินนักร้องเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ้ามือหน้าหน้าตาก็ล้อบ้านหลังก็หวังใจน้องมันแปรบ้างบางคือขึ้นเขาป่วยมันกะเลยแกว่ง เอินไอายบ่หน้าหน้าตาบ่บ้านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี้ล่ะเขาสิเปิดจากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจ้งกินแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บกี่มีแหงแซ่บแดงมีเฮียเริ่มไม่ได้ได้กินสวรรค์รำไรเออหน่อยแน่เด้อยามเธอมีแหงเออนอนอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยละตอกเศร้าตอกแลง เอินอายแน่เด้อยามเธอตอกกันกับเขา เอินนักร้องเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอินนักร้องเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง จะ จบลงไปนะครับรอบที่สามของลุงเตี้ยป้าน้องนะครับเหมามาสิบรอบนะครับขออนุญาตจัดให้สี่รอบก่อนก็แล้วกันนะครับต่อไปมอบไปแก่นักร้องชายประจำทีมงานอีกหนึ่งท่านก็แล้วกันนะครับ รอบที่สี่ครับของลุงเตี้ยป้าน้องครับ
เออ บ่าวบองอีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบองอีสานใต้ฮักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบองอีสานใต้น้องฮักฮักจนหมดใจน้องฮักฮักจนหมดใจสิเฮ็ดจังได๋จะได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้ฮักแท้ แม่ ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวเขาแม่บอกอยู่ชายแดนอยากได้ไอ้นี้มาควงแขนอยากได้ไอ้นี้มาเป็นแฟนบ่าวชายแดนกัมพูชา เออ บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ก็สัญญาบอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ก็สัญญา ตั้งใจว่า อยากอายเทวดาฝ่าดิน อีสาน เปล่าเขาแม่ฮักจนหมดสิ้น
ฮักแท้เห็นบ่าวก็แม่ฮักจะหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าเขาแม่กับอายบ่เป็นอยากให้สอนเล่นเพลงกันตรึม
น้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแฟนเธอน้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่ แดนวิเวกน้องกันตรึมน้องเป็นสาว เจอพรึมพรึม
ภาษาเขาแม่
เขาแล้วหรือ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอแยกแป๊บนึงนะครับประชาสัมพันธ์รายชื่อนะครับสำหรับท่านที่เหมามารอบหลังเนาะนะครับ คุณสมจิตพิมพ์อ่อนนะครับเหมามาสิบรอบนะครับขอของเทกับ อะไรผ่าน จากผ่านเด็กในจอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยเสียเลิศนะครับบ้านสามสิบนะครับร้องเพลง มาซบอะไรมาซบเพื่อนเมือนมวยเหรอมาสระเมียนมวยเออโอ้ย อ่ะนะครับนี่คือรายชื่อเนาะสำหรับท่านที่เหมามานะครับแล้วก็คุณนงนะครับหนึ่งรอบคุณกัญญาหาสองรอบนะครับเสียกุลนะครับห้ารอบ ป้าตุ้ยจัดให้ยี่สิบรอบนะครับแล้วก็น้องเล็กซอยสี่สามรอบนะครับผม นะครับสำหรับรายชื่อนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เหมากันมานะครับยังไงก็ขออนุโมทนาบุญเลยเอ้าต่อเลยจ้า